สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวจากนิทานเซนเรื่องหนึ่งกันนะครับ ชื่อเรื่องว่าสุดแล้วแต่ครับผม
สวัสดีค่ะ เรื่องนี้น่าสนใจนะคะ ให้ข้อคิดเกี่ยวกับการปล่อยวางได้ดีทีเดียวเลยค่ะ
ใช่ครับ งั้นเพื่อความเข้าใจที่ชัดเจน เรามาลองไล่เรียงเรื่องราวทั้งหมดกันก่อนดีกว่านะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันว่า เราได้บทเรียนอะไรจากเรื่องนี้บ้าง
ดีเลยค่ะ เริ่มจากตรงไหนก่อนดีคะ
เริ่มจากที่อารามเซนแห่งหนึ่งเลยครับ คือมันมีลานดินโล่งๆที่เอ่อดูแห้งแล้ง รกร้างอยู่
อืม นึกภาพออกค่ะ คงดูไม่ค่อยน่ามองเท่าไหร่
ครับ แล้วก็มีเณรน้อยรูปหนึ่ง รู้สึกทนดูไม่ได้ ก็เลยไปหาท่านอาจารย์เซน เสนอว่าแบบเราน่าจะหาเมล็ดพันธุ์มาหว่าน ให้มันดูดีขึ้นนะครับ
ค่ะ แล้วท่านอาจารย์ว่ายังไงคะ รับฟังไหม
ท่านอาจารย์ก็ฟังนะครับ แต่ท่านตอบเรียบๆกลับมาว่า เมื่อไหร่เมื่อนั้น สุดแล้วแต่
อ๋อ ตอบแบบเซนเลยนะคะ สุดแล้วแต่
ครับผม ทีนี้พอถึงฤดูใบไม้ร่วง เณรน้อยก็ไปหาเมล็ดพันธุ์มาได้จริง ๆ แล้วก็ลงมือหว่านเลยครับ
ตั้งใจมากเลยนะคะ เณรน้อย
ใช่ครับ แต่เพิ่งจะหว่านไปได้ไม่นานเท่าไหร่ ปรากฏว่าลมครับ ลมฤดูใบไม้ร่วงพัดมาแรงมาก
เอ้า แล้วเมล็ดเป็นยังไงคะ
ก็ปลิวไปส่วนหนึ่งเลยครับ เณรน้อยก็ตกใจสิครับ รีบวิ่งไปบอกอาจารย์เลยว่า แย่แล้ว ลมพัดเมล็ดไปหมดแล้ว
ท่านอาจารย์คงจะเอ่อปลอบใจใช่ไหมคะ
ท่านอาจารย์สงบมากครับ บอกว่าเมล็ดที่ปลิวไปน่ะ มันคงเป็นเมล็ดที่ฝ่อๆลีบๆนะ หว่านไปก็คงไม่งอกหรอก ปล่อยให้มันสุดแล้วแต่ลมจะพัดไป
อืม ก็เป็นการมองในแง่ดีนะคะ
ครับ เณรน้อยก็เลยกลับไปหว่านต่อ แต่คราวนี้พอหว่านไปได้อีกหน่อย ก็เจอปัญหาใหม่
อะไรอีกล่ะคะคราวนี้
ฝูงนกครับ บินลงมาจิกกินเมล็ดพันธุ์ที่เพิ่งหว่านไปเลย
โธ่ เณรน้อยมงใจเสียอีกรอบนะคะ
ใช่ครับ ก็ร้อนใจอีก กลัวนกจะกินหมด ก็รีบไปหาอาจารย์อีกตามเคย
แล้วคำตอบของอาจารย์ก็คงจะ
คล้ายๆเดิมครับ ท่านบอกว่าไม่ต้องกังวลหรอก เมล็ดมีตั้งเยอะแยะ นกกินไม่หมดหรอก อยากกินเท่าไหร่ก็สุดแล้วแต่พวกมันเถิด
อาจารย์ท่านปล่อยวางได้จริง ๆ นะคะ
ครับ แต่เรื่องยังไม่จบครับ คืนนั้นฝนตกหนักมาก
โอ้โห อุปสรรคมาเป็นชุดเลยนะคะ
ครับ เณรน้อยก็นอนไม่หลับเลย กังวลว่าฝนจะชะเมล็ดที่เหลืออยู่ไปหมด พอเช้าตื่นมารีบไปดู
แล้วก็เป็นอย่างที่กังวลไหมคะ
ก็เป็นจริงส่วนหนึ่งครับ คือเมล็ดหายไปเยอะเลย เหลืออยู่แค่บางส่วน เณรน้อยก็ทุกข์ใจมากไปหาอาจารย์อีก
ครั้งนี้อาจารย์จะว่ายังไงคะ
อาจารย์ก็ปลอบครับ บอกว่าไม่ต้องทุกข์ใจไปหรอก ส่วนที่น้ำพัดไปน่ะ ถ้ามันไปตกที่ไหนที่เหมาะสม มันก็จะงอกงามที่นั่นเอง สุดแท้แต่วาสนาเถิด
สุดท้ายก็คือปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาตินั่นเอง
ครับผม และผลสุดท้ายเป็นยังไงรู้ไหมครับ ผ่านไปไม่นานที่ลานดินแห้งแล้งนั่น ก็เริ่มมียอดหญ้าสีเขียวๆอ่อนๆ ขึ้นมาเป็นหย่อม
อ๋อ ถึงจะไม่เต็มลานแต่ก็มีชีวิตชีวาขึ้นมาบ้าง
ๆ ใช่ครับ แม้จะไม่เต็มลาน แต่ก็ดูดีขึ้นเยอะ เณรน้อยก็ดีใจมาก รีบวิ่งไปบอกอาจารย์เลยว่า ท่านอาจารย์ครับ พืชที่ศิษย์ปลูกงอกงามขึ้นมาแล้ว
จบเรื่องราวตรงนี้นะคะ เป็นนิทานที่เล่าจบแล้ว เออทำให้เราต้องกลับมาคิดเหมือนกันนะ
จริงด้วยครับ ตอนแรกก็ฟังเหมือนเรื่องทั่วๆไป แต่พอฟังจนจบแล้วมานึกถึงคำว่า สุดแล้วแต่ที่อาจารย์พูดซ้ำๆเนี่ย มันมีนัยยะสำคัญซ่อนอยู่จริง
ใช่เลยค่ะ ทีนี้เราลองมาแกะดูบทเรียนจากเรื่องนี้กันดีกว่านะคะ ว่าจริง ๆ แล้วนิทานเรื่องนี้ต้องการสื่ออะไรกับเรา
ๆ ครับผม เชิญเลยครับ
หัวใจหลักๆ เลยนะคะ ก็คือหลักการของเซน เรื่องการปล่อยวาง แล้วก็การยอมรับในธรรมชาติ หรือยอมรับความเป็นไปของสิ่งต่างๆ
เหมือนยอมรับว่ามันมีปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ใช่ไหมครับ อย่างลม นก ฝนในเรื่อง
ถูกต้องค่ะ ปัจจัยเหล่านี้เป็นเหมือนตัวแทนของสิ่งต่างๆ ในชีวิตที่เราควบคุมไม่ได้โดยตรงนะคะ ถึงแม้เราจะมีความตั้งใจดี มีความพยายามอย่างเณรน้อยที่อยากให้ลานสวยงาม แล้วก็ลงมือหว่านเมล็ด
แต่ผลลัพธ์สุดท้ายมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราคนเดียว
ใช่ค่ะ มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรียกว่าเหตุปัจจัยหลาย ๆ อย่างประกอบกัน หน้าที่ของเราจริง ๆ ก็คือทำในส่วนของเราให้ดีที่สุด
ส่วนผลจะเป็นยังไงก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามเหตุปัจจัยอื่น ๆ ที่เราควบคุมไม่ได้ ก็คือสุดแล้วแต่
ประมาณนั้นเลยค่ะ การที่เราไปกังวลหรือพยายามจะควบคุมทุกอย่างให้ได้ดั่งใจ มันมีแต่จะสร้างความทุกข์ให้ตัวเองเปล่าๆ เหมือนที่เณรน้อยรู้สึกกังวลทุกข์ใจตอนเจออุปสรรคต่างๆ
แต่ในชีวิตจริงมันก็ยากนะครับ ที่จะไม่กังวล โดยเฉพาะเวลาเราลงแรงไปเยอะๆ แล้วคาดหวังผล
เข้าใจเลยค่ะ ความกังวล ความยึดติดในผลลัพธ์เนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ แต่เซนสอนให้เราปล่อยวาง ซึ่งไม่ได้หมายถึงไม่ทำอะไรเลยนะคะ
ครับครับ
แต่หมายถึงทำเต็มที่ในส่วนที่เราทำได้ แล้วก็ให้ยอมรับผลที่จะเกิดขึ้นไม่ว่ามันจะเป็นไปในทางไหนก็ตาม เพราะการไปกังวลกับสิ่งที่อยู่เหนือการควบคุม มันไม่ช่วยอะไรมีแต่ทำให้ใจเราเป็นทุกข์
อ๋อ แสดงว่าคีย์สำคัญคือการแยกแยะให้ออกว่า อะไรคือสิ่งที่เราทำได้หรือควบคุมได้ ซึ่งก็คือการกระทำของเราเอง กับอะไรที่มันอยู่นอกเหนือการควบคุม
ใช่ค่ะ แล้วก็ให้เราโฟกัสไปที่การทำเหตุ หรือการกระทำของเราให้ดีที่สุดให้เต็มที่ที่สุด
ทำหน้าที่ของเราให้ดี แล้วก็วางใจในผล
ค่ะ วางใจในกระบวนการ ในธรรมชาติของมัน ซึ่งก็คือความหมายลึกๆของคำว่า สุดแล้วแต่นั่นเองค่ะ ความสงบสุขที่แท้จริงมันจะเกิดเมื่อใจเรายอมรับความจริงข้อนี้ได้
อืม เป็นข้อคิดที่ดีมาก ๆ เลยครับ โดยเฉพาะกับยุคสมัยนี้ที่คนเรามักจะเครียด กดดัน อยากควบคุมทุกอย่าง อยากได้ผลลัพธ์ที่แน่นอน
จริงค่ะ นิทานเรื่องนี้เหมือนเป็นเครื่องเตือนสติ ให้เราหันกลับมามองว่า บางทีการทำเต็มที่แล้วปล่อยวางบ้าง อาจจะทำให้เรามีความสุข สงบได้มากกว่าการพยายามควบคุมทุกอย่างก็ได้
สรุปก็คือแก่นของเรื่องสุดแล้วแต่ก็คือการทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด แล้วก็เรียนรู้ที่จะปล่อยวาง ยอมรับในสิ่งที่มันเหนือการควบคุมของเรา เพื่อรักษาใจเราให้สงบไม่ทุกข์ไปกับมัน
ค่ะ แล้วก็อาจจะมีคำถามทิ้งท้ายให้ลองเก็บไปคิดกันดูนะคะ ในโลกที่เราให้ความสำคัญกับประสิทธิภาพ ผลลัพธ์การควบคุมมากๆ เนี่ย ถ้าเราลองเอาหลักคิดสุดแล้วแต่หรือการปล่อยวางมาปรับใช้ดูบ้าง
ครับ
แม้แต่ในสถานการณ์ที่เราคิดว่าเราน่าจะควบคุมได้มากกว่าในนิทานนะ เช่นในเรื่องงาน เรื่องเป้าหมายส่วนตัวต่างๆ การปล่อยวางตรงนี้มันจะเปลี่ยนมุมมองหรือวิธีรับมือกับความผิดพลาด ความไม่แน่นอนหรือแม้แต่ความสำเร็จของเราไปบ้างไหม ก็น่าสนใจที่จะลองไปขบคิดกันต่อค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ให้หนูหน่อยนะ แล้วก็กดติดตามกับกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้อยู่ด้วยกันทุกคลิปเลยค่ะ